มาเบิ่งพื้นรอบๆนะครับฐานของ ศาลาเอราวัณ วัดป่าอาเจียง บ้านตรากลาง อำเภอ ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ นี่คือช้างนะครับช้างตัวเป็นๆที่เพิ่นสิมา รอต้อนรับ ทาง อธิบดีของวัฒนธรรม นะครับมื้อนี้เพิ่นสิมาเยี่ยมชม ศูนย์ แสดงช้างเพิ่นสิมาจัดกิจกรรมอยู่ที่ ศาลา เอราวัณ นะครับ ศาลาเอราวัณก็ อยู่ที่วัดป่าอาเจียง นะครับท่าน ทางท่านหลวงพ่อท่านได้สร้างไว้นะครับตอนนี้สร้างท่านเสร็จนะครับตามที่คลิปที่บอกไป เป็นตำนานเรื่องเรากล่าวถึงสร้างนะครับพาหนะ วิมานทองนะครับรองรับ ผู้มีบุญต่างๆเนี่ยนะครับทั้ง คัมภีร์ นะครับ ตามเดี๋ยวผมสิอ่านตามนี้นะครับเป็นสถานที่โบราณนะครับที่ก่อสร้างขึ้น มาเพื่อจะเก็บเรื่องเล่านะครับเก็บ เรื่องดีๆนะครับของพี่น้องชาวสร้าง นะครับเพิ่งที่เอาไว้ในเป็นพิพิธภัณฑ์ใน ในเจดีย์ในเจดีย์นี้นะครับให้ พี่น้องผู้ที่มาท่องเที่ยวให้พี่น้องผู้ที่มา ได้ได้ได้มาศึกษาได้มา เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับสร้าง นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวบ้านอหย่างประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือรอบๆมีพระพุทธรูปนะครับเป็น พระพุทธรูปนอน องค์ขนาดใหญ่ครับอยู่ข้างๆครับนี่คือบรรยากาศบรรยากาศลมค่อนข้างสิร่มรื่นนะครับบรรยากาศร่มรื่นพอสมควร เป็นป่าไม้เป็นทางทางในป่าในหุ่นทางทางปุ่นก็หลายหลายนะครับเป็นป่าไม้ป่าอย่างค่อนข้างสิหลายหลายแห่ง อันนี้คือ อันนี้คือ ในส่วนที่เป็นเจดีย์นะครับก็ค่อนข้างสินะครับเป็นรูป สร้างปั้นนะครับรูปสร้างปั้น ถือว่าเป็น สวยงามนะครับที่แล้วผมก็เคยได้ขึ้นไปทำ เฮ็ดวิดีโออยู่ทั้งหันอยู่ นะครับ ครับผม <laughs> ครับครับผมเดี๋ยวผมขอถ่ายทำวิดีโอจังกันหน่อย หลวงพ่อเป็นในความเมตตา ครับเป็นกันเองถึงว่าผมถือ มาเที่ยวแรกทางในความเมตตานะครับ ในการ รู้สึกว่าเป็นเป็นกันเองนะครับพี่น้อง หลวงพ่อนี่เป็นกันเองแห้ง นะครับดังนั้นพี่ๆน้องๆที่ ที่มา ที่มาก็ ให้พี่น้อง ได้มาเที่ยวมาชมได้ ครับ นี่นะครับ รูปปั้นสวยงามข้างบนสูงสุดพูนนะครับก็เป็นรูปปั้นสร้าง นะครับสร้างสีสีทองอยู่ชั้นสูงของทั้งหมดนี่สีเป็นล้อมรั้วโดยสร้างนะครับ อันนี้ก็สิเป็นพญานาคนะครับทั้งพญานาคทั้งสร้าง ถือว่าเพิ่นก็เป็นออกแบบ รูปแบบหนึ่ง นะครับ ถือว่า เรามีโอกาส กสิพาพี่พาน้องพาหลานหลานมาเที่ยว ถือว่าเป็น สิ่งที่ สถานที่ท่องเที่ยวที่บ่ไกลบ้านนะครับวันก่อนนี่อาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้มา ที่มาเบิ่งหมอลำนะครับอยู่ศูนย์ แสดงสร้างนะครับอยู่จากนี้บ่ไกล นะครับจากนี้ไปบ่ไกล นะครับ ค่อนข้างดีสวยงามนะครับอันนี้คือ พวก พี่น้องชาวบ้านนะครับมาแสดงสร้างแล้วก็ที่เตรียมการ ต้อนรับ นะครับทาง จังหวัดนะครับมันจะออกมาโดยการนำของทางผู้ใหญ่บ้านและพร้อมทางพี่น้องชาวบ้านนะครับบ้านตากลาง ตอนนี้เพิ่นยังรออยู่คาดว่าจะน้อยก็คงสิ มีทางจังหวัดนะครับเพิ่นจะได้ออกมาก็ยังค่อยจะได้มาถ่ายทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เบิ่งตามนี้นะครับพี่น้องเด้อ นะครับค่อนข้างที่สวยงาม นะครับเดี๋ยวป้าไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งทางหน้า นะครับ นี่คือทางหน้า ครับเป็นเป็นค่อนข้างที่เป็นสร้าง นี่นะครับ ค่อนข้างที่สวยงาม เป็นภาพที่ผมก็เพิ่งเพิ่งมาเห็นด้วยกัน ก็บ่เคยมาคือกันนะครับเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ แต่ตัวพุ่นเป็นสร้างอีหลีนะครับอันนั้นคือสร้างอีหลีเป็นที่เรามาต้อนรับ แล้วก็ถือว่าสร้างอีหลี นะครับ เดี๋ยวกันช่วงเพิ่นมากอะเดี๋ยวค่อยสิได้ มาไทยให้พี่น้องได้รับชมทีนึงถึงกับมีท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นี้แหละครับเพิ่นมานำทีม นะครับ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เพิ่นมีความสมัครสมานสามัคคีอย่างคัก นะครับบ้านสร้างเพิ่นบ้านแถบนี้ผมก็อยู่กับสร้างนะครับ อ่ะครับผมก็ขอสำนีก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยว่ากันนะครับ